ไม่สวยถ้าเกิดว่า ไม่นั่น
อาจจะตั้งมาเรียม
เออ
บะ
ยำแล้ว
อ๋อบางงานจะยำแล้วก็ไปเจอ
ใช่ใช่ก็เชือดปุ๊บก็ถูกมีดไง
ตัวเลยอยู่
ในตัวเลย
มันอยู่ในตัว
มันดู
มีภาพตอนที่ในตัวมันมีไหม
มีไหมคะในโทรศัพท์ที่เราไปเจอ ตัวหอย
มีไหม
มัน
อันนี้น่าจะเป็นอะไรนะ
บางบางบางนั่งก็ได้นั่งได้หลายๆคน
เมื่อหนังลำบากกันนะ
นั่งนั่งไม่เป็นไรนั่ง
นั่งเฉยๆนั่ง
อืม ไม่หมดเลย ครับ
เจอป่าชายเลนลึกไหมคะ
ก็ประมาณอยู่ชายหาดครับชายหาด
อืม
ประมาณก็2 เมตร จากริมหาดเลย2 เมตร
มันอยู่ในสภาพไหนคะตอนไปเจอ
ก็ อยู่หน้าดินเลยครับอยู่หน้าดินเลยโผล่ขึ้นมา
อืม
ก็เห็นเดินดูก็เลยก็หยิบขึ้นมาดู
อืม
ว่าเห็นมันสวยดีนะ
อ๋อ
ผมก็ใจนึกว่าจะเป็น หินน่ะหินสวยงามนะก็เลยหยิบมาดูก็มันไม่ใช่หินถ้าเป็นหินมันจะเป็นตะกุตะขะมั่งนะมันจะเป็นรอยแบบ มันไม่มีเงาวะถ้าเป็นหินนะถ้าเป็นนะนี่เห็นมันเป็นเงามีอะไร
อืม
แต่พอเราเก็บแล้วมันมีความมันเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมีรายได้เข้ามามีเงินเข้ามาตามความเชื่อเรายังไงบ้าง
ใช่ครับใช่ครับ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
ก็ มันทำมาค้าขายก็ขึ้นนะ
อืม
ทำงานทำการ มันได้นะ
อืม
คือว่ามัน คงไม่ได้แต่ว่าเราได้ทุกทีเลย <laughs> ออกทะเลนะ
อืม จับปลาจับอะไรได้ดี
ครับแต่ว่าอันนี้ผมเจอนี่เม็ดเดียวนะแต่ว่าพี่น้องผมเจอนี่ของดาผมนั้น8-9 เม็ด
สีเดียวกัน
ครับไม่ไอ้สีนี้ก็มีสีขาวสีเขียว มีหลายเม็ด
อืม
แต่ว่านั่นให้เขามาวิจัย ก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร
อืมแต่อันนี้ขายไหม
อันนี้ไม่ขายครับ
ไม่ขายอ๋อ
โชคลาภให้กับเราเคยซื้อหวยไหมคะซื้อหวยเป็นคนที่ชอบเล่นเล่นหวยไหม
ใช่ครับ ก็เล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
ถูกเคยถูกกับนี่ไหมตอนเราพกนี่ก็ถูก
ก็ถูกครั้งเดียว
อ๋อถูกครั้งเดียวก็เคยถูกซื้อเลขสองตัวเหรอคะ
ครับ
รางวัลที่เท่าไหร่คะ
สองตัว
รางวัลเลขไหนอะ
<laughs> เลขสองตัวครับ
เลขสองตัวอ๋อพกหอยนี้
ครับ แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็พลาด
อ๋อ
สามใบพลาดตัวเดียวตัวเดียว
อืมแต่พอ
ว่าอันนี้น่าจะเป็นมุกแน่นอนเพราะว่ามัน
เจอไหนก่อนนี่ในสามอย่าง
อันนี้เจอนี่ก่อน
เจอนี้ก่อนแล้วก็มาเจอนี้
ครับอัน ครับอันนี้ผม
แล้วก็มาเจอนี้
ประมาณ5 ปี5-6 ปีแล้วเอาไว้
ชูมาข้างหน้าเลยค่ะ อันนี้ก็คือต้องการจะขายนะ บ้านเลขที่28
ทั้งคู่เลยดีกว่าเนี่ย
แต่ไม่ใช่หิน <laughs> ตลกจัง
พ่อผมก็คนที่นี่ที่นั่นเหมือนกัน
ของจริงของแท้แน่นอน นี่ไง
นั่นแหละ เอามือออกก่อนดิอ่ะไม่เคาะแล้วก็ปล่อยมือ
ทีเดียวพอ
<laughs>